ครับผมยายสิน กินแซบครับผมดำเนินรายการโดยไอโจชาแนลคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็เมนูกับข้าวแลงครับนำเสนอครับผมน้องสมอธิบาย
อันนี้
ฮัลโหล
ต้มพะโล้
ต้มพะโล้ ต่อไปครับซุปเห็ดไอ
ซุปเห็ด
ป่นเห็ดไข่
ป่นเห็ดไข่ครับผมแล้วก็อันที่สามก็
แกงหอย
แกงหอยครับแกงหอยขมหอยจูบบ้านเท่านี้แล้วก็อันนี้ก็แกงขี้เหล็กครับใส่หนังงัว
แล้วก็
ปิ้งเห็ดไข่ครับผมสุดยอดครับนี่ปิ้งเห็ดไข่กินกับน้ำปลาเลยครับเมนูอาหารอีสานบ้านๆนี่ก็ ส้มปิ้งส้มครับปิ้งส้มหมู
ปิ้งแล้วได้หน่อยๆนึง
มันก็มีทำนี่แหละครับนี่ครับปิ้งส้มหมูครับ ปิ้งเราเลยซ้ำๆนี่แหละแล้วก็ผลไม้นิดหน่อยครับหากินน้ำบานนะผลไม้เฮาก็เลยครับกับผักนิดหน่อยครับ มาครับผม แซ่บๆน้ำกัน
มาเด้อมากินข้าวยำยายสิน กินแซบเด้อ
แบ ครับอันนี้ก็พี่สาวครับพี่สาวบางคนเพิ่นอาจจะได้รู้จักไอ้ยุ้ยครับชื่อไอ้ยุ้ยทักทายแฟนคลับในยุ้ย
สวัสดีจ้า
ครับผมก็เป็นพี่ครับอายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
45แล้ว
45ครับอายุ45ครับพี่สาวนั่นครับพี่เคยครับลุงนั่นครับก็ตอนนี้กำลังมาแรงครับแฟนคลับกำลังเริ่มติดตามลุงนั่นแล้วทักทายเนี่ย
สวัสดี
มาสิ <laughs> น้องส้มกินเงียบเลยนะ
สวัสดีไหมลูก
สวัสดีก่อน โอเคค่ะครับผมครับยายสิน ยายสินสวัสดียัง
สวัสดีจ้า
<laughs> โอเคครับไว้กินข้าวแรกครับไอ้โจครับผม
แม่เอา
นี่ครับผลไม้ตามแง่ไว้ข้างๆก่อน น้องสีบางกล่องเนาะเอาอย่างนี้เนาะ มื้อกี้ข้าวเหนียวครับกับปิ้งส้มหมู ส้มงัวเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดว่ามันแพงเนื้องัวแพงกันบ่ บ้านเฮาเนื้องัวแพงเขาบ่ค่อยอยากเฮ็ด
นี่ก็ได้
ทำได้นี่ครับปิ้งส้มครับปิ้งมันฮ้อน แล้วก็เห็ดช่วงนี้เห็ดมีกินตลอดครับเห็ด เพราะว่าลุงนั่นเพิ่นไปไต่ทุกคืนครับเพิ่นไปไต่มาขายเพราะอะไรมีกับข้าวให้ น้องสมไปโรงเรียนหาเงินขายกับข้าวได้มื้อละขายได้มื้อละ100 บาทอยู่ บางเช้าขายได้บาท150
160
เดี๋ยวละ60ครับบางเช้าไปไต่มาทั้งคืน
เราเป็น200
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่ บางช่วง บางมื้อได้หลายก็ได้หลายแต่ว่าบางมื้อได้น้อยก็ได้น้อยครับ แล้วกับข้าวก็สิมีกินจังซี่แหละครับ
อันนี้จำเกลือแล้วค่ะ
เห็ดนี่มีกินซุมื้อช่วงนี้เพราะว่า เพิ่นเป็นนายพรานไต่เห็ด บางเพิ่นสิเข้าป่าหาเห็ดอย่างเดียว
เอาเรื่องของน้องนี่ก็มี สี่อ่ะ
มื้ออื่นมื้อไม่บ้านเขามื้ออื่น มื้ออื่นบ้านเขาครับ
น้ำมันไฟเด้อ
ตัวครับตัวบ้านมีตัว น้ำไก่นะยาย น้ำไก่เลย
อยาก
ว่าปวดหลัง
อยากแข้งขาหรอนะ ตัวนั่งเออตัวนั่งนั่ง
ตัวเขาไก่ปวดหลัง
แข้งทั้งมือทั้งมือ
สร้างว่าเป็นบ่
แกงเล็กหนังว่าง
เอาหมีเอาอะไรกินกับเทียน
อืม
กินเนาะ
เอาก็พอเลย
ก็เนาะ
นี่ต้องหมูสองเวลาพ่อยายกับเสาก็แม่กับพ่อล่ะ
อยู่บ้านก็จะคนน้อยๆผมมาหากิน
เสากับแม่กับพ่อล่ะยาย
เอาก็พอว่าเอารถมาให้อันลาก็หนัก ลาก็หนักจะไปกินไทยดีเลย
ได้กินบ่ที่นี่
มันดีแล้วเขาไปกินไม่ได้
บ่ได้เสียเงิน <laughs> ความโง่
แต่น้ำมันเด็กเปียงน้ำมันรถแต่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ก็ยังขี่รถมาใส่อีก
ป้าผมก็5 บาทเนาะ บัตรธนาคารมือ30 บาท
เราที่นี่กระเป๋าหนักแน่นอน กระเป๋าเบาเราจะที่หลายอยู่ หาแล้วทับออกหาแล้วทับไป
ที่เราไปที่นี่มันก็5 บาทต่อค่าน้ำมัน
บ่
ผมหอยน้อยๆครับ
ยังได้ยืมเงิน
กินกินกิน
เลย
กินข้าว
เราดี
แล้วบอกกินข้าว
ก็อยากต้มพะโล้
ๆเอาเห็ดเขามาย่างคนมันสิแซ่บกว่าต้มเนาะ ผมบอกมันไข่มันย่างมันจะหอมอ่ะ
ต้มพะโล้ไม่ใช่สิแท้
อยากกินบ่
พูดมาเยอะ
บ่เหมือนก็จะทักนะ เดินดูกินดู
พูดมา
แล้วก็แบบกินเพิ่มเบิ่งอยากกินเพิ่มเบิ่ง
กินโฟมแหละแล้ว10 บาทคุณน่ะ กินดีๆเคี่ยวดีๆ กินเต็มปากเลยตั้งใจกินกินของ
กินอย่างแก้ปาก
ได้แบบนี้อย่างแกปากเสร็จมันดีเลย ยังไงยี่หมอ กินมันติดว่า
กินยังมาย่าย กินยังตัวพูน
มันไปลอยกินเก่ากันนอกบ้านมาเลยนี่ยายสิ
ประมาณนี้พูดมาเหมือนกันไหม
ติดว่าบ่
ไหนเด็ดจ้ะ ยัง
เบ็ดอยู่ไหนเยอะอยู่หลังข้างเลย เบ็ดบอกเบ็ดขนม
เนี่ย
จิบปลาเห็นมาแล้ว
อ๋อ
จริงๆเนี่ยในตู้ไปเปิดเอา
ไปเปิดไฟอ่ะไปเปิดไฟอ่ะทั้งนี้ในตู้น่ะเปิดเราเห็นอยู่นั่น
ตู้ได้สภาพสองไหน
ผมเหลี่ยมผมหัวเหลี่ยมมันดำใหญ่มั้ง พอมีสองอัน
สมมูกับทุกอย่าง
ของหัวเหลี่ยม
มันมีสามอัน
สามอัน
ในตู้
อันไหนระบาด
โอ้หลานมันหนึ่งตัว
มีด้านเดียวเลยนะของนี่ด้านนี้ก็มูเลยล่ะ
อ๋อนั่งอยู่
โอ้โหอยากไป
โอ้โห
อยากกัน
ตามจนบ่ลง
ก็ต้มแบบต้มหวาน
โอ้โหเสาของเขา
เดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ก่อน
ไม่อยาก
วัด
ก็เอามานะ
แต่ว่าไม่มารยาท มันสมไม่ตด
จะบอกมาเลย
ยังเอามาเด้อเลย
อามาหา
ลูกขอละ
มารยาทดีเลยล่ะ
เอากางเกงมีตาเลย
มาทุกคนเนี่ย
ถามว่าจะงูเขินหรอ
แม่ถามช่วงนี้ช่วงนี้ มีสองคนเนี่ย
ตายไม่นานเรื่อง
ไม่ใช่ อยู่กับความไม่ได้นั่นเจ้าเนาะ
โอ้ยใหญ่กินแล้วก็ยังไม่ตื่น
อ๋อ
ของหลาคิดกันกับไว้เลยนี่ น้าแม่เนาะ
อยากถือก็อย่างเนี่ย
ขนมอย่างเดียววะ ลอง
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากเธอ
จะร้องจะร้องย่ำกินจะร้องจะร้อง
เขาไว้ร้องเพลง
กินดีโลดตั้งใจ
ที่หลอกที่มาหาให้กินเขาร้องเพลงอ่ะ เดี๋ยวบอก
เรื่องมูหลามันก็บอกว่า ทันย่างกินเขาลองเพลงในครัวเขา
นั่นอยากจะได้ผัวเฒ่าบ่
บอก
บ่เด้อ
กินกิน
แต่บ่อยากได้ผัวเฒ่าเอาผัวตาน้อยเด้อ
บอก
เวลากินหันบอก
บอก
ตั้งใจกินมันอิ่ม
เดี๋ยว
แม่หวานดีครับ
เอาหลาสิเพิ่มที่ปลาไว้สิ
กินกิน
ไปบอก
กินดี
คือไฟให้มัน
แต่เผ็ดหมดเลยไอ้ หอย หอยสุดแซ่บครับ แกงหอยขมกับแกงแบบบ้านๆเนาะไม่ใส่กะทิเนาะ แกงเหล้า
ยังเล่าเลย
จริงแล้วเล่าก็เป็นกะทิ
แล้วอิ๋วตัวนี้ขนมครกนะ
ไม่ขมอย่าง
ขนมครกอันโบราณนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่อยาก
ก็แบบเพิ่มผัก
อิ๋วชวนเฮ็ด
อ๋อ
ใส่ หืม
โลกที่สอง
เขาก็ไม่ยาย
คงหย่อนเหรอ
จะหามันถึงสนิมบนแล้ว
แล้วเอาหรือว่า
ขัดเอาไว้ขัด ไอ้กินเมื่อไหร่มื้ออื่นบอก มื้อนี้หลานก็ไม่กินบ่
บัว
ตายแล้ว
เสาร์อาทิตย์
เพิ่นมื้ออื่นหลาเพิ่นนั่นมื้ออื่นเนาะ
เอา อยาก
ขาเลี่ยนตัว
ว่าขายมันเป็นเรื่องมากดีเลยตัว
สามเนี่ยไม่จริงหรอก สีพวกมันก็หรอก
หลาขาเลี่ยนตัวมื้อกินนมคงเนาะ
อย่าไปสนใจกิน กินข้าว
ภายในพ่อหางในหลาซื้อใจมันบอกจะหางพ่อกินออกออกออก
กินดีกินดี
ขนมโคกโบราณเป็นแบบไหนแม่
ไม่ขอตอนอะไรตอนเราก็ยังไง
กินลูกกิน กิน
ใครเครื่องไม่กินทุกเกินทุกเหมือนกัน
เขา
ของหลานเนี่ย
อ่ะของเรา ของเราบอก
เอา
คือจริงๆหรือวะ
ตัวเอง แต่ความสามารถนะ
เขาโอ๊ะโอ๊ะเลย
นางบอกครับโอ้โอ้
โอ้ยายสินฝาดเห็ดเก็มจับเลยว่ะ อยู่ในแนวเดียว เขาก็เห็ดตะเล็บตัว
เนี่ยพะโล้
อยู่กำผาเนาะ พ่อกับผีแม่กับผี
บ่แม่นตัวอุ่นเนาะ
ไป โซติดตั้งไหนเนี่ย
ลูกผีเพราะว่า
แซ่บเลยทั้งหอมทั้งแซ่บเลย
พ่อกับผีแม่กับผี
เนาะ
ปิ้งสมหอมแซ่บดี
โอ้ยบอกว่าไม่อยู่ซื่อ
หลายมันนะ เนาะหลานเนาะ
น่ะ
พ่อบังคับหลานอะไรเนาะ
หนาหนาเนาะ
คุณนะ ก็เหมือนนะ
กิน กินข้าวหัว
เขาพยายามให้ลูกนะ
หัวซ่าหนาเด้อหนาเห็ดช่องอยู่เด้อที่หลังเห็ดช่อง
เนี่ย
ยังเด้อ เช็ดบ่
บ้าหา
บ่หาไปเห็ดบ่
ครับอยู่นี่
ไม่อยาก
ไม่ใช่ขึ้นตรงหัวจะคว่ำเก่าแล้วหนาเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
ไปหาที่หลังเอาผัวแล้วเนาะ
ปีว่ามีโทรศัพท์ตัวอื่นเดี๋ยวนี้เมียลูกหลานลูก
มันอยู่เลยว่า
ยังติดจัง
บ้านมีไวไฟพร้อมที่นี่ ติดต่อได้24 ชั่วโมง
ร้านโถยพี่นั่งขาด
เดี๋ยวรามขาไปก็จำขึ้น
พี่นั่งขาด
ตกแรกมาใส่กอขาปุ๊บ
เอาเราเอาของ
เมื่อมันจะลอยเที่ยวเนี่ยนั่น
เอาประตูหน้าต่างของไฟอย่างนี้แต่ไปเมื่อไหร่
เลยดัด
เริ่มจากแบบไหน
เด็กก็คงแบบคู่
ประตูกันเอากุญแจมาล็อกไว้
อ๋อ แบบที่จะลงยันล่ะ
ที่ของน้ำมันเนี่ยอันเลยของน้ำเห็นอันนี้อันเลย
แม่
ไม่ต้องว่าประตูหน้าเนี่ยหน้าของน้ำไม่ต้องว่าเลย
นี่ได้สูงพอดีแกนี่นั่งไห้นี่
บนคุก
อยากจะไปเฮ็ดรายงานส่งครู
บน
อยากเก็บไว้เฮ็ดลูกเป็นตัว
น่าอิ่มแล้วแม่นบ่น่ะ
ไว้งานใส่ผลไม้แล้วทีนี้เอาได้แล้วนั่นเอาหมดแล้วเอาหนึ่งแล้ว
ตั้งบนไปย่างลูกบ่มีระยะไปตรงคู่กับปล่อยไป
น่าบ่ทันได้เคยไปร้านเกมจักเที่ยเลยนี่
ผู้ไปดีแล้ว
หวานว่าหรอ
จะไปร้านเกมบ่สิบ่ให้เงินไปโรงเรียนเลย
มีอันแต่หมู่ละผู้ชายผู้ชาย
จำเขา
ฉันน่ะฮู้ละฮู้ข่าวว่าอีหลาไปเล่นร้านเกมมาสิบ่ให้เงินไปโรงเรียน
มันยังไม่หลงมากเลย เจ้าของร้านเกม
นี่ละทั้งนั้นเกิดไม่ได้
อืม อันนี้หวานหวาน
โลละ35
เคยอ้วน
โอ้ เขาซื้อกินบ่
ของไอ้น่า
เอาฮู้จักก็อีกผมฮู้จักเลย
โอ้ไอ้น้ำม้วนม้วนหุ่น
เออ
อีหนังอะไร
น้ำ ลูกไม่มือ
มันมีสองแบบ
อ้วน ไม่มือเนี่ยอยู่มือ พวกเนี่ยอ้ายที่มือ
กินข้าวกันได้ไหมแซ่บๆเอาวะ
ไม่อย่างวะแม่
เหมือ
แกไหน
แม่คือแม่อย่างวะอ้ายไม่ออก ป้าเอาไม่ขายหรอวะต้องด่า
หวานดี
น้ำไม่ขายแล้วน้ำอีกนะเห็นที่สวนมาใหม่อีกจัง
ตั้งแต่เกีย
อันนี้กล้วยเคี่ยครับนี่กล้วยนี่ตัดออกมาจากเคี่ยมาเองเลยจากต้น
ตั้งแต่เกีย หัวอะไร
เกี้ยแล้วกล้วยหวีนั่น
นั่นแหละเอาก่อนตัดมาจากเคี่ยนะ
ตัวได้เห็นกล้วยหวีก็ว่ากล้วยเกี้ย
นี่อะไรเกี้ย
แม่นเนาะ กล้วยปีครับสุดยอดบ่ต้องว่า
อย่าง
เฮ็ดเออมา ยังเนาะเขาเอิ้นอยู่ที่เออ
กล้วยบะชี่
ก็ไปที่อื่นนี่ยังม่วน
โอ๊ะกินหยัง
จงไว้ให้หลายน้ำเด้อแม่
เนี่ย
ก็ต้องกินเลยเห็ดเนาะ
แล้วก็นี่
สุกหลายกว่านี้เบิ่งอันนี้ก็หวานหน่อยเด้หวานๆสมๆพอกิน
ปูหลายมันปูหลายมันเละ ปูหลายมันเละ
ตอนแรกนึกว่าสิบ่สุกตอนตัดเที่ยงเนี่ย
มันแก่แล้วมันมีเรื่องกิน มันกินมันให้มันกินเพราะว่ามันดีกว่ามันมีมันไม่หลาย
น่าแซ่บร่องกองเลย
แบบนี้
อิ่มก่อนจะข้าว
กินข้าวก็กินผลไม้ตัวล้างปากจังหน่อยเนาะ
บ้านเขาแล้วคือใกล้ตัว บ้านอื่นคือคือเขา
อย่างอื่นเหรอ
ยังเนาะบ้านเขาแล้วคนไหนไหน
อ๋อก็มีหมองเอาอยู่ไกล
บ้านต่อไหม
ก็โมกันนี่เรื่องตองเลยมันสิจำได้ก่อน
ไก่ดี
บ้านนี้แจกกันมี บอกไปว่าไก่มาลาบกินนะเว้ยไก่กูลนบ้านมา
ปีว่า
มันไก่ตีหรือว่าไก่บ้านนี่นะไก่กินนี่นะ
เอาแบบว่าให้หลาน
ยิ้มหน่อยบ่ยาย
อิ่มแล้ว
บอกแฟนคลับเนี่ยบอกแฟนคลับเนี่ย
เอาวางเลยล่ะ
เขากลัว
ย่าย่าย่ากินแซ่บ เด้อ
หลานบอกตัวมือ
ไปกินกินอยากกินหรอเด้อจ้า
กินข้าวอิ่มให้บอก
ยายสินกินข้าวอิ่มแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับการรับชมเนาะ
ท่านผู้ชม
ต่อไปวันโลกว่า2 โล
สักตัว
ตัวเดียว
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 ตอนแรกล่ะเจอนิดหน่อยตัวเพิ่น
ไปปิดคลิปแล้วทีนี้ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของช่องยายสิงกินแซบเลยครับแล้วก็ของไอโจชาแนลด้วยกับการติดตามรับชมของทุกๆมือทุกๆคลิปเป็นกำลังใจที่ดีครับกับพี่แม่ก็กินข้าวได้หลายครับมีความสุขดีครับ ส่วนครอบครัวทุกคนก็มีความสุขกำลังใจดีกับทุกๆคอมเมนต์ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากมายครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ